สวัสดีครับ จ่าท็อปครับ ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดป่าปฐมเทวาราม ซึ่งเป็นวัดของครูบาไก่ หรือว่าพระสุวิทย์ชินวโร วัดป่าปฐมเทวารามตั้งอยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ คุณผู้ชมที่ดูอยู่ ถ้าจะเดินทางมาที่วัด แนะนำว่าให้จับทางแผนที่เดินทางด้วย จี พี เอส จะสะดวกกว่านะครับ ถนนหนทางเข้าวัดนั้นยังเป็นทางฝุ่นดินแดงอยู่นะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งหรือว่ารถเล็ก สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายครับ
อืมโอ้โหอืมหืมโอ้โห
ที่ยี่สิบสี่ก็เชิญชวนคนมาเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญกฐินก็มาเอาบุญกฐินมาร่วมสร้างวิหารนำกัน วิหาร วิหารใหญ่สร้างวิหารใหญ่ วันที่ยี่สิบสี่ตุลามีกำหนดการกฐินสามัคคี
ค่ะ
ใครที่มาร่วมบุญมาร่วมบุญก็ได้ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งกองก็จะได้รับเหรียญหนึ่งเหรียญ มีเหรียญรุ่นรวยทางเดียวให้
ค่ะ อ๋อ
ทางวัดจัดสร้างขึ้น
แต่ถ้าบ่ได้มาล่ะค่ะ
บ่ได้มาเราก็ติดตามทางเพจ
อันนี้มีบูชา <laughs> ติดตามทางเพจ
เข้าไปดูเพจวัตถุมงคลเพจ
ค่ะ
ทางวัดมีติดตามทางเพจ
ค่ะ
ทางเพจทางเฟซทางอย่างแนวบุ้งลูกศิษย์เขาเฮ็ดขึ้นหลาย
ค่ะ
ใครที่บ่เคยมาก็มาตัว
<laughs> อยู่วัดมีจุดใดแน่ค่ะถ้าเกิดมาเราต้องไปใดแน่ไหว้ใดแน่
มาส่วนมากก็มาเขาก็มาขอพรหลวงปู่สมปรารถนาเนี่ยพระใหญ่คนที่มาเขาก็มาบนมากราบขอพรเป็นเจ้าเป็นนายได้การได้งานได้เบิดหนี้เบิดสินส่วนมากเขามาขอพรใครอยากใครอยากได้หวยก็ไปหาแม่ตะเคียน
<laughs>
ไปหาแม่ย่าวันศรีหาแม่ตะเคียนอยู่พุ่น
ค่ะ
ก็มากราบพระบรมรูปพวก
ค่ะ
ลูกหลานเป็นทหารตำรวจเป็น อ่าทำงานราชการ
ค่ะ
มากราบ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ หรือขอพรปู่พญานาคอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
เราเดินไปเห็น ปู่พญานาคอยู่ข้างหลังแล้วก็ไปชมช้าง
ค่ะ
ไปหาอาหารช้าง
อ่า
เนี่ยเบิ่งหลายแนวอยู่ดอกยุ่น
<laughs> พอดีหนูเฮ็ดช่อง YouTube แล้วเพื่อเขาถามว่าอยู่วัดมีหยังบูชาแหน่ เพราะว่าถ่ายบ่ค่อยเห็น อืม อืม อันนี้บ่มีแบบ บ่มีเลขแม่นบ่คะ
มีจ้ะ มีจะมีแต่ไอ้นี้มีแต่ไอ้ที่เป็นลงยาครับ
ได้เลือกได้เลย อืม อืม
ที่เป็นแบบลงยา แต่ราคาบูชาจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
อืม
เออว่ารอถามน้องเขาอยู่ว่าเขาอัด
อืมค่ะ
อัดน้องเขาอัดคลิปอยู่
อืมค่ะ เอาสองเหรียญนี้ค่ะ
อันนี้ก็ไม่พบข้อมูลเหมือนกัน ไม่พบข้อมูล
ค่ะ ให้อาหาร เอออ่ะ อันนี้คือบ่เขียนซ่า อะไรค่ะ อันนี้มีชื่อไหมคะ
แม่บัวนา
แม่บัวนา <chuckles> อ๋อ
ไม่เอากินแล้วให้ตัวหลังกินบ้าง
อ๋อ ตัวหลังชื่ออะไรคะ พ่อทองหล่อ เอามาจากไหนเนี่ยทำไมชื่อทองหล่อ <chuckles> อันนี้เป็นจุดที่แบบศาลตายาย ศาลปู่นาคราช ก็แล้วก็เป็นจุดแม่ตะเคียนที่ครูบาไก่เพิ่งเอาขึ้นมา แม่ตะเคียน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นโบสถ์ก็ศาลตายายวัด ประมาณนี้